สมาภินิียตสาวุธันตังเคลเมยคารังอุกิตาขครสสเสรามาลังทานาทิธรรมวิธินาจิตตวามนินทอตันเตชะสาภวันตุเตชายมังคะลาเนมาลาติเลกามภิโยจิตาสาภราเตงควลัมปนา เต่โสธานตวิธินาจิตตวามุนินโทตันแต่ชะสาภวันตุแต่ชัยมังคลานินาลาคีริงคชวลังอาิมาตตภูตังทาวกิจักกมสันีวาสุธารุนันตังเมตตมุเสกวิธินาจิตตวามุนินโทตันแต่ชะสาภวันตุแต่ชัยมังคลา เนโอเคตตาคาคมาติหาทถสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมาละวันตังเอเทพิสังขาตมโนจิตวาโมนินโทตันเตชะสาภาวันตุเตชะยมังคลานิกาตวานะคาตโวตชาลังอีวาคาเพนิยะจจนใายทวตวะ จานังชนะกายามัตทเถาสัตเตมาซมะวิธินาชิตตะวะโมนินโตตันเตชะสาววันตุเตชายามังคลาเนศจังวิหายามติสาตจ,จักวาวะเกตุงวาทาปิโรปิตามะนังอาทิอนันทับภูตังปัญญาปะเท ป่าช้าลิตตต่อชิตตะวามนินโตตันเตชาสาพวันตุเตชายามังค์ลา